ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมศรราม เทพพิทักษ์ครับ
ผมแตงโม พงษ์พิสุทธิ์ ผิวอ่อนครับ
พบกับเราสองคนได้ในรายการบอลไทยใช่เลยรายการที่ใช่สำหรับคอบอลไทยทุกคนครับผม
บอลไทยใช่เลย ใช่แล้วครับ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อวานนี้นะฮะก็เป็นวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับเป็นวันสำคัญอีกแล้วก็คือวันรัฐธรรมนูญนะครับผม
ครับผม ใช่ ถูกต้องนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงฮะตีกันแหลกเลย
ก็ ไม่สิฮะแหมตีกันที่ไหนสามัคคีทำให้บ้านเมืองเรามีกฎหมาย
เอาเหรอเออ ครับ
นะครับที่คอยมาดูแลประเทศชาติของเรา
กีฬาก็มีนะ
กีฬาก็มีอะไร
ก็เดี๋ยวก็จะมีพรบกีฬาไง
อ๋ออันนี้ไม่มีใครคัดค้าน
นะฮะ ครับไม่มีใครคัดค้านเลยนะเห็นด้วยกันหมดเลยนะฮะใช่
ครับผม ฮะและอีกอย่างหนึ่งก็ใกล้ที่จะเปิดฤดูกาลแล้ว
ครับ
นะครับในวันที่
ฤดูกาลเนี่ย
สิบห้า สิบหกเดือน
ใช่แล้วเดือนกุมภา
อ้าวไม่เดือนพฤศจิกา
กุมภาดีกว่าเปิดกุมภาดีกว่านะฮะ
<laughs> กุมภา เปิดกุมภานะครับ
เพราะว่าที่ต้องเปิดเร็วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีแข่งกันปีหน้าเนี่ยเยอะไง
ก็
บอลโลกก็ต้องมีช่วงกรกฎาคมถูกไหม
ก็
เอเชียนเกมที่ปูซานอีกใช่ไหมฮะมีเยอะ
ครับ ก็จะมีไทยพรีเมียร์ลีกเปิด
ใช่
โตโยต้าลีกวันก็เปิด
อินชอนอินชอนเอเชียนเกมอินชอนอินชอน
อ๋อ
ใช่ปูซานนั่นคราวก่อนโน่นนะฮะ
โอ้โห เปิดหลายอย่างและที่สำคัญนะครับ True Vision ของเรานะฮะที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวเนี่ยก็จะทำการถ่ายทอดสดให้เหมือนต่างประเทศ
ครับ ใช่คือนักบอลของเราปีหน้าเขาไม่ได้เตะแบบปีที่แล้วนะที่เตะหกโมง
นั่นหมายความ คือหกโมงเย็นทุกคู่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพี่หนุ่มไม่เอาแล้วหกโมงเย็นหกโมงครึ่งไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาแล้ว
มันใกล้กันเกินไปจะเตะเหมือนต่างประเทศ
ครับ
เตะเที่ยงฮะ
บ้า
<laughs> พี่เมลิกเตะเที่ยงพี่ไม่รู้เหรอ
รู้
เออ
แต่มันบ้านเรามันสี่ทุ่ม
ไม่ใช่ไงก็เราก็เตะเหมือนบ้านเขาสิก็เราบอกว่าเราจะทำตามแบบเขา
แต่แดดบ้านเราไม่เหมือนบ้านเขาบ้านเขาอากาศมันดี
ถ้างั้น เตะแบบเยอรมัน
เอากี่โมงอะ
บ่ายสาม
ไม่ไหว บ่ายสี่ก็แล้วกันบ่ายสาม
ไม่จะได้ไม่ต้องเปลืองไฟไง
บ่ายสามนี่แหกนะ
บ่ายสามสิ
นี่
รับวิตามินหน่อยพี่ไม่รู้เหรอ
นี่ทุกวันนี้ไม่ต้องเตะบอลหรอกยืนถ่ายละครเนี่ย
ฮะ ทำไม ครับ
ฮะตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเนี่ยถึงถึงเย็นเนี่ยนะฮะโอ้โหไม่ต้องห่วงเลย
ร้อนไหม เออ ไม่ร้อน
ร้อน
โอ้โห
อย่างแรงเจอไฟเข้าไปอีก
ไม่ ครับไม่แต่ว่ามันไม่โอเคเหรอพี่ที่จะเตะบ่ายสามแฟนๆได้เข้ามาดูกันแล้วแบบเหมือนรับซันแทนไง
ตบ ผม เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าหกโมง
ฮะ
สองทุ่ม สี่ทุ่ม ผมจะได้ดูคุณนานๆ
โอ้โห
คุณจะได้ preview
พี่ฮะ
preview นานๆ
คือไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าจะ preview กันหกโมงสองทุ่มสี่ทุ่มให้ไม่ให้ผมพักเลยเหรอฮะ
ครับ ผมอยากให้คุณอยู่นานๆ
โอ้โห มันจะมีไหม
อยู่นานๆ แล้วก็ต้องวอนผู้ใหญ่ใจดีก็เพิ่มเพิ่มค่าขนมให้น้องผมหน่อย
ครับ ขอขอบคุณมากเลยฮะอันนี้ผมอยู่ได้ถึงเที่ยงคืนเลยฮะ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มีเติมค่าขนมให้น้องผมสักนิดนึง
เออ นี่อยู่ยาวถึงเที่ยงคืนเลย
ถ้า preview อย่างนี้นะ
ครับ
ผมขอไป preview ด้วย
ขอมาด้วย
ผมอยากเจอพี่อุ้มตัวจริงๆ
นะฮะ ต้องมีหลายช่วงหน่อย
ผมอยากเจอพี่อุ้ม
ครับผม
อยากเจอนะหัง
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะมีคนแข่งกันทำประตูนะฮะ
ครับ ผมว่าเกมนี้ต้องมีประตู
เออ เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
โอ้โห
มันต้องมีการผมว่านะ ถ้าเกิดว่าทรูทำแบบนี้นะต้องเชิญนักแสดงแบบ
ครับ
หรือว่าดาราที่ชอบเตะบอลเนี่ย
เออ ครับ
ไปสักหน่อย
อ่า
เกิดแบบว่าเกิดทายผลถูกขึ้นมานะ
อ่า
อ้าว
เป็นปลาหมึกเลย
เป็นอาจจะเป็นแบบนิวลุคก็ได้
ใช่เพราะว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้ดารานี่คล้ายๆกับตอนฟุตบอลโลกนะฮะทายกันเก่งมากเลยนะฮะส่วนมากก็จะมีคนโทรมาถามไงพี่พี่คิดว่าคู่นี้เป็นไงดาราเขาก็จะตอบมาเออคิดว่า
นะฮะในวงการ โอ้โห โบ๊ะ
ลูกครึ่งไม่น่าอยู่อ่ะพี่อยู่อีกฝั่งนึงแล้วพี่ลองเลยแล้วกันนะเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ดาราก็จะให้ผลการตอบรับแบบนี้
คือคือวิเคราะห์ได้ ซึ่งซึ่งหนึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นคือผม
เออครับผมคือวิเคราะห์เป็นครึ่งใบหรือใบเต็มหรือใบครึ่ง
ฮะ ครับ ผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องลูกครึ่ง
ฮะ
หรือว่าครึ่งลูกค่าน้ำอะไรผมไม่รู้
ครับ
ผมรู้แต่ว่าคืนนี้ใครดีกว่าใคร
อ๋อรู้แค่นั้น
อ่าส่วนการตัดสินใจคุณไปคิดเอาเอง
โอ้โหตายแล้วนี่ไม่ได้สนับสนุนอะไรนะฮะ
ผมไม่ส่งเสริมการการพนัน
เหรอครับ
และที่สำคัญครับแตงโม
ครับ
ไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นี้
อ่า
มีทีมขึ้นมาสามทีมด้วยกัน
ครับ
นะครับ
ก็จะมีขอนแก่นนะฮะมี <laughs> อะไรครับ
ไม่ใช่ นี่มีลำปาง
โอ้ไปเหนืออีกนี่ไม่ใช่แล้ว
ลำยอง ไม่ใช่แล้วเหรอ
พอเอาจริงๆคือมีสามทีมที่ขึ้นมา
ต้องบอกว่าให้ทีมแรกก่อนเลย
ทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆครับผม
เป็นทีมในดวงใจ Air Force
เอ วี เอ
อาร์ โอ อี
ไม่ใช่ฮะ เอ วี เอ นะฮะ
เอ วี เอ เหรอ
Air Force อาร์ โออี
โอ้
นั่นน่าจะไม่ใช่
ตายแล้ว อ่านผิด
นะฮะ
โทษที
Air Force ขึ้นมาหนึ่งแล้ว
ครับผม
มีสิงห์ท่าเรือ
ท่าเรือ โอ้ยท่าเรือมาอีกแล้วเหรอ
ใช่
มาอีกแล้ว
ปีนี้สุขสันต์ Happy New Year มีของแจกด้วย
เขาบอกว่าถ้า ท่าเรือมาขึ้นมาดิวิชั่นหนึ่งครั้งนี้
ครับ
ทำการเฉลิมฉลองเขาบอกว่าตั้งแต่แมตช์แรกเลยฮะ
ครับ ทำไงฮะ
เขาจัดให้เต็มเลย จัดหนัก
<laughs> เหรอ
อาวุธครบมือ
เห็นเขาบอกว่ามีน้ำใจจะไป
เขาบอกว่ามีเลือดแน่นอนนองเลือด
โอ้ น้องเลือดเลยเหรอฮะ
นองเลือด
มันไม่ถึงขนาดนั้น
ถ้าเรือเฉลิมฉลองตั้งแต่แมตช์แรกเป็นต้นไป
เดี๋ยวเราจะทำให้ชีวิตเราอยู่แถวคลองเตยยากนะพี่
เปิดปุ่มทุกดอก เขาประกาศแล้ว
เขาเล่นบอลครับ
ผมได้ยินมา
เขาเล่นบอลกันนะฮะ
และอีกทีมหนึ่งครับผมเป็นทีมน้องใหม่
ครับ ใช่
ขึ้นมานะฮะก็คือทีม
ปตท ครับเป็นแบบ
ครับ
Blue Efficient นะฮะคือเติมเข้าไปแล้ววิ่งได้เร็วเลยนะครับอันนี้นะ
ครับ ฮะ ครับผมปตทอะไรครับ
นั่นน้ำมันแล้วพี่แหมปตทระยอง
ปตทอะไร ระยองนะฮะ
เขาบอกว่าสนามที่นี่ดีมากนะฮะใช่เอาเป็นแบบเหมือนแบบเหมือนต่างประเทศเลยนะฮะ
ใช่ ครับผม คือต้องบอกว่าแถบพัทยาแถบชลบุรีแถบระยองเนี่ย
ครับ
ก็พัฒนาตามชลบุรีขึ้นมา
คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแบบเหมือนฟุตบอลบูมมากเลยนะฮะ
บูมมากบูมมาก
ตอนนี้ถ้าไปดูแล้วที่มันบูมบูมสุดๆเลยก็จะมีเนี่ยชลบุรีแล้วก็ไปแต่มันก็ตามหัวเมืองต่างจังหวัดเนาะ
ใช่ ครับ
อย่างบุรีรัมย์อย่างเงี้ยมันดีแน่นอน
คืออีสาน
ก็ต้องบุรีรัมย์
อีสาน ฮะแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ
ทางฝั่งทะเลเนี่ยจะดี
ใช่
ภาคใต้ใต้เนี่ยดี
ชลบุรี สงขลา
ครับ
สงขลา
เหนือไม่ค่อยดี
เหนือเหนือพอได้อยู่หน่อยนะฮะ
เพราะว่ารู้สึกจะไม่ค่อยดี
เชียงรายเชียงราย
เพราะว่าผ่านไปเก้าสิบวันเนี่ยพวกเราก็ต้องไปใช้สิทธิ์อีก
ครับ
ฮะไม่ค่อยดี
<laughs> โอ้ย ไม่ใช่
ผมถามความรู้สึกคุณหน่อยดีกว่า
ครับ
คุณรู้สึกกับทีมไหนเป็นพิเศษ
เอาเรื่องฟุตบอลนะ ครับ หมายถึงว่าขึ้นมาใหม่เหรอ
สามทีมนี้สามนี้คุณรู้สึกกับทีมไหนเป็นพิเศษ
เออก็ต้องบอกว่าถ้าในใจแล้วเนี่ยสามทีมเนี่ยผมว่ารู้สึกกับสถานการณ์ค่อนข้างมากเพราะว่าเมื่อก่อนก็คลุกคลีกับสถานการณ์มาแล้วทุกวันนี้นี่จำไม่ได้เลยใครเล่นนะฮะ
อืม ครับ เฮ้ย
เปลี่ยนไปหมดทุกคนเลย
นี่ไงแต่ละคนนี่สุทินอย่างเงี้ย
ฮะ
สุรักษ์
เหรอ
ดังทั้งนั้นเฉลิมวุฒิ
ใกล้เลยพี่ ลุงลุงของผมเนี่ยใกล้แล้ว
ฮะวรวรรณ
ใกล้เป็นแบบเป็นโค้ชกันอีกทีมหนึ่งแล้วนะ
ฮะ ที่พูดมาไม่มีหมดเลย
ไม่มีไม่มี
นะครับขอโทษด้วยฮะ
ครับผม
เคยไปเจอรุ่นนั้นนะรุ่นนั้นก็มีนี่ นาลี
ใช่
วีรพงษ์เพ็งลี
วีรพงษ์เพ็งลี
คุณกัมปนาทอ้างสูงเนินคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับคุณชลอหงส์จรคุณประทีปปานขาว
ใช่ ครับผม คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละคนเขา
สมศักดิ์คำมณีไพโรจน์พ่วงจันทร์
ไปเป็นโค้ช ครับ
นะฮะ
ไม่มีแล้วอย่างนี้
คือ
หมดยุคแล้ว
เราคิดว่าขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้นักเตะเนี่ยเป็นระดับฝีเท้าแบบนี้
ครับ เออ
พี่คิดอย่างนี้เลย
ครับ
อยากจะให้แบบเหมือนแบบ ขึ้นมาจากลีกปุ๊บ
อ่า
พอผ่านไปสักสองแมตช์ขึ้นมาเหมือนสุพรรณน่ะ
อ่า
มาอยู่อันดับหนึ่งเลย
โอ้โหฝันแล้วพี่
แค่สามอาทิตย์ก็ยังดี
ครับมันไม่ได้เลย
ผมจะเก็บภาพนั้นเอาไว้เลย
ครับ
เก็บไว้ขึ้น status ของผม
ฐานอากาศ
ครั้งหนึ่งก็เคยได้ที่หนึ่งมาแล้ว
แต่ผมว่าบอลไทยจะบูมมากเลยแถวทุ่งดอนเมืองนะฮะเพราะว่าแฟนๆรอการกลับมาของฐานอากาศ
เพราะอะไร โอ้โห ใช่
ถูกไหม
ตอนนี้นะฮะสนามทูปะเตมีก็กำลังทำการดูแลเรื่องสนาม
ครับ ทุกวันนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ยังเต็มเลยนะพี่สนามอะตลาดนัดเปิดกันให้โครมโครมเลย
ใช่ครับผม คนเต้นแอโรบิกนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่แต่จริงๆถ้าสมมติทูบัตจะมีมีการปรับปรุงมีการทำใหม่นะฮะ
ฮะ ผมเชื่อว่าทำใหม่
แฟนๆเขาก็จะเข้าไปเยอะกว่านี้ด้วย
แน่นอนทำใหม่แน่นอนทูปะเตมีต้องแบบว่ารุ่งเรืองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ครับผม
ส่วนทีมท่าเรือผมไม่ขอพูด
ครับผม
ผมเชื่อว่าสนามเอ่อเอ่อสนามของทีมท่า
แพทสเตเดียม
แพสเตเดียมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ต้องมีอาวุธพร้อมมือขายอยู่บริเวณรอบ
พี่ชอบไปว่าเขาอะ
สนับสนับมืออย่างเงี้ย
ฮะ พี่ชอบไปว่าเขา
คุณไม่เคยดูมวยปั้มนะที่แบบเขาล้วงจากเสื้อมาแล้วแบบว่า
ผมเถียง
ตึ๊ก
เดี๋ยว
โดนทิ้ง
ผมเถียงแทนแฟนการท่าเรือ
ทำไม
เขาไม่มีหรอกอาวุธสนับไอ้ระเบิดมือปิงปองอะไรเงี้ย
ต่อไปจะมี
ไม่มี
มี
เขาใช้อุปกรณ์ข้างทางกันหมดแล้วพี่
ผมอยากให้มีคือผมอยากให้มันถูกต้อง
ฮะ
ที่ผมอยากให้มีเนี่ยผมอยากให้มันถูกต้อง
ยังไงฮะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยถอดรองเท้าเขวี้ยงหรืออะไรเงี้ยมันมารยาทไม่ดี
เออ เออ
ผมอยากให้อาวุธเนี่ยมันถูกต้อง
เขาไม่มีแล้วเขาไม่มีแล้ว
ผมอยากให้แบบว่ามีแบบที่กันอย่างเงี้ยเป็นกระจกเป็นแก๊สน้ำตาตรงมุมนี้ขายหยิบจับซื้อได้พกเข้าไป
ครับ โอ้โห ครับ เออ ถ้า
นะครับระเบิดปิงปองทั้งหลาย
ถ้า ผมบอกไว้ ผมบอกไว้เลยนะฮะถ้าพี่โดนแทงเนี่ยผมไม่ต้องไปสืบเลยนะฮะใครแทงพี่เนี่ยฮะ
ฮะ ไม่ต้องถามว่าใครมาแทงผมอาจารย์ถนอมเนี่ยผมว่าโดนอีกสักครั้งเนี่ยเจอแน่ๆว่าใครเป็นคนทำอาจารย์ถนอม
ฮะ เออ พี่คิดว่าอาจารย์ถนอมเขาอยากรู้ไหม
ผมผมบอกเลยผมผมรู้อยู่แล้วครับผม
เออ ครับ รู้ใช่ไหม
บุรีรัมย์
ทำไมฮะ
ผมฟันธงเลย ได้แชมป์แน่
อ๋อ บุรีรัมย์ได้แชมป์แน่ๆ
ๆได้แชมป์แน่ๆแต่อาจารย์ถนอมเนี่ย
เออ ครับ
ผมขอให้ท่าเรือขึ้นมาแล้วแกเป่าแมตช์แรก
เออ ครับ
นะครับแล้วโอ้โหข้างนอกนี่
เออ
ช็อปต่างๆอาวุธพร้อมมือ
เออเป็นการพูดแล้วไม่ไม่ได้สร้างเพื่อนให้เกิดในไทยพรีเมียร์ลีกของเราเลยนะฮะ
โอ้โห ไม่แตงโม
สร้างศัตรูล้วนๆเลย
มันจะเกิดโรงพยาบาลที่แบบทันสมัยขึ้นมาทันที
โรงพยาบาลอะไรฮะ
โรงพยาบาลท่าเรือ
<laughs>
ใกล้ตรงนั้น
ครับ
มีระบบฮอตไลน์ทุกอย่างรับผู้ป่วยโอ้โหทำให้บ้านเมืองเราเจริญ
ครับ โดนตีหัวปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลย
กับ กับการรักษาพยาบาลแบบด่วนจี๊ดเลย
ครับ
ห้ามเลือดวิธีการห้ามเลือดคนจะมาใส่ใจสิ่งเหล่านี้
ครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าที่เราจะแจกเสื้อนะฮะ
เราแจกเป็นแก๊สน้ำตาเลย
หรือเราจะแจกเสื้อท่าเรือดี
แก๊สน้ำตา เอาแก๊สน้ำตามา
แจก คือต่อไปนี้ถ้าท่าเรือจะลงสนามทุกสัปดาห์เราก็จะบอกว่าอุปกรณ์ในการเชียร์แก๊สน้ำตา
ครับ ผู้เพิ่มไม่ต้องเอาเข้าไป
ไม่ต้อง
ถือ
หมวกกันน็อกกับแก๊สน้ำตา
นี่ถือเป็นแนวแนวคอนกรีตที่แบบตั้งตรงหน้าเนินเลยถืออย่างนี้ขึ้นมา
เออ ครับผม โอ้
ฮะ
นี่จะเอาแบบจุดข้อดีของเขาบ้างได้ไหมฮะ
ข้อดีก็เป็นฝีเท้าไง
ครับ
ฝีเท้าต้องดีอยู่แล้วไม่งั้นไม่ขึ้นชั้นหรอก
ยิงเข้าไปไงดีใจ
เฮ้
แล้วโดนยิงอ่ะ
โดนยิงก็เอาเลยเนี่ย
<laughs>
ไป พวกเรา
ลุย
เออ
เอาเลย
ลุย
เหรอ
บุก
อันนี้อาจจะไม่ไม่ใช่อย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
มันจะไม่มีการหยาบคายแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยรบ
เออ พี่ช่วยขมวดให้แบบดูดีนิดนึงได้ไหม
ชาตินักรบ
ครับ
แต่เวลายามสงบเรารักกัน
ครับผมเออ
นี่เหมือนกีฬา
แล้วเวลาแข่งถ้าแพ้ล่ะ
ครับก็ยามสงบไง
เออ
ก็แพ้แล้วไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เราใช้กฎนี้
ใช่ปีหน้า
ครับ
จะมีรางวัลแจกอีกนะ
ปีหน้าปีหน้าคุณคิดว่าจะมีรางวัลแจกเราจะไม่มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
มารยาท อ๋อ อ๋อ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 
ก็เป่าแล้วก็ออกให้รู้ว่ามันเล่นไม่ดีต้องเปลี่ยนตัวออกไป
แต่ว่าถ้ามีนกหวีดเสียงนกหวีดไทยพรีเมียร์ลีกปรับนะ
ฮะ
ปรับตังค์โอ้ตายแล้ววันนี้รู้สึกแย่แล้วโอ้
<laughs> เอาเป็นว่าช่วงหน้าเหมือนเดิมครับ
ยพูดเรื่องอะไรเนี่ย ครับ
แมตช์ Man of the Match และแมตช์แห่งความประทับใจของบอลไทยใช่เลยเจอกันแน่นอนครับ
รายการบอลไทยใช่เลย รายการที่ใช่สำหรับคอบอลไทยทุกคน
ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของบอลไทยใช่เลยครับวันนี้เป็นไงบ้างครับแตงโม
บอลไทยใช่เลยครับ ก็ดูเดือดนะฮะตอนนี้ไม่ต้องพูดอะไรที่สร้างสรรค์แล้วครับเพราะศัตรูเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับตอนนี้นะฮะไปดูบางกอกกล๊าสกับ
ใช่ครับ
ที โอ ที ดีกว่าฮะเกมนี้
ครับผม
นะฮะอยากจะให้ดูอันไปเรื่อยๆเลยครับเพราะว่ารายการของเราก็เอาแมตช์มาความประทับใจมาให้ได้ชมอยู่แล้วนะครับ
ฮะ ใช่ คือที่เราเอามาก็คือเอาใจแฟนๆเพราะว่า
ใช่
แมตช์ที่เราเอามาให้เนี่ยต้องมีการยิงประตู
นี่ไงอย่างลูกแรกเนี่ยนะฮะที่เริ่มไป
ครับผม
หนึ่งศูนย์ เลยก็เป็นธีรเทพวิโนไทยยิงเร็วมากนะครับกรกฎก็เปิดมาฮะแล้วคราวนี้รีซอร์ก็ซัดด้วยซ้ายนะฮะ
โอ้โห เขาแต่ยิงรีซอร์ดีนะลูกนี้ลูกนี้ต้องชม
ตรงตะข่าย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฮอตไงของฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะเขาฮอต
ครับ ถ้าดีใจเหมือนเดิม
ถ้าดีใจน่าโดนสไลด์มากเลยนะฮะครับผมเขาทำซะกวนๆนะครับคุณ
เหมือนเดิม ครับผม มันเป็น character เขาครับ
ใช่แต่จริงๆเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนี้นะฮะตัวจริงนะฮะเขายิ่งกว่านี้อีกครับ
ครับผม ครับ
<laughs> โอ้ย
ลูกนี้เป็นลูกยิงตามน้ำที่สวยมากจริงๆรีซอร์ลูกนี้สวย
สวยสวยสวยลูกนี้ยิงสวยนะครับ
นะครับต่อมานาทีที่สิบสี่ครับคนเดิมฮะ
เหมือนเดิมเลยสุภเศษสุภเศษเปิดมาแล้วเป็นรีซอร์จับได้แล้วจับไม่ดีด้วยนะแต่ว่ายิงดี
ซอ นี่
เป็นสัญชาตญาณคือถ้ารีซอร์เล่นได้อย่างนี้ทุกนัดนี่ก็คงจะ
โอ้โห
ไม่มีใครหยุดเขาได้นะฮะแต่เสียดาย
ครับลี
เดี๋ยวจะโดนใบแดงซะก่อน <laughs> บางเกม
บางเกมบางเกม
นะ ไม่แต่เขามาปะประกาศแล้วนะ
นะสมชายนะสมชายก็เครียดนะฮะ
พี่รู้ป่ะที่เขาประกาศเขาประกาศว่าอะไร
ว่า
บอกว่าถ้าเล่นทีมชาติเนี่ยโดนใบแดงจะเลิกเล่น
เออ
ผมก็งงเขาพูดเองหรือว่ายังไงกันแน่
เขาก็พูดหลายอย่างตอนแมนยูเขาก็พูดอย่างหนึ่งใช่ไหมเขาจะไม่ทำท่าดีใจ
เออ ผมเลยเป็นห่วงเป็นห่วงเขานะ
พอยิงเขาก็ทำท่าดีใจเขาบอกผมแบบเผลอไป
อ๋อ
ครับ
นะฮะ
ต่อมาเลยฮะ
คือมันก็เป็นสีสันนะฮะถ้าขาดคนแบบนี้บอลก็อาจจะไม่มีสีสันก็ได้
ในเกม ถูกต้องครับที่บางกอกกล๊าสก็ใหม่นะฮะนาทีที่หกสิบสามครับสุภเสกไก่แก้วนะครับกดเข้าไปอีกนะฮะเป็น
ผม
สามศูนย์
อยากให้ลูกนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในลูกที่ดีที่สุดของปีที่แล้วเลยนะ
ครับผม
เป็นหนึ่งนะฮะในลูกที่ดีที่สุดเพราะว่าผมว่าทักษะพอเอี้ยวมานิดนึงมันยิงยากแล้วมันปัดคือลูกนี้เป็นลูก
ฮะ โอ้โห
world class พี่
คือลูกนี้มันต้องใช้สะโพกนิดนึงบิด
ใช่ลูกนี้คือลูก world class นะผมบอกได้เลยคือคนที่ยิงแบบนี้ได้เนี่ยถ้าไม่
ใช่ฮะ
top form ยิงไม่ได้
คนที่ยิงลูกแบบนี้ได้เนี่ยคือแกเรตเบล
ใช่นะฮะแต่ตอนนี้
นะฮะเมสซี่โรบเบน
เมสซี่ เมสซี่ยิงบ่อย
อ่าเอี้ยวมันต้องเอี้ยวนิดนึง
แต่ลูกที่ยิงบ่อยแบบนี้ลูกเอี้ยวยิงเนี่ยใครรู้ไหม
ใครครับ
โรบินฟานเพอร์ซี่
โอ้โหใช่
คือชอบเอี้ยว
ฮะ
นะฮะคือแบบถ้าแบบหนึ่ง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 แล้วเอี้ยวเอาตลอดเลยนะฮะ
ต้องบิดสะโพกหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่นะ
เอี้ยวยิงเอาตลอดเลยเออ
ฮะ นี่เขานำไปแล้วนำไปแล้วเป็น
ครับ
สี่ศูนย์
ครับ
ซารุตะซารุตะนะครับ
ฮิโรโนริ
ซารุตะ
ใช่นะฮะเหมือนสาลายธนาก้าเลยนะฮะ
นี่ ครับผม
ตอนนี้ออกไปแล้วย้ายออกไปแล้ว
ย้ายทีมไปแล้วนะฮะ
โค้ชแท็กผมจะบอกให้จะ นำอะไรมาสู่ บี จี รู้ไหมแบบเจริญรุ่งเรือง
ถูกต้อง
ครับ
นะครับเป็นการพัฒนา
ผมไม่หรอกผมว่าโค้ชแท็กเจ๋ง
และแบบนี้นะครับ ที โอที
ใช่
ของน้าสมชัยก็ไข่แตกจนได้นะครับจากลูกนี้นะฮะโดยภูดิตเนียมโคงนะครับ
ใช่ครับ
สี่หนึ่ง
ครับผม
ในใจคิดว่าต้องตีตื้นทันแน่เพราะว่าปาเข้าไปนาทีที่แปดสิบเอ็ดแล้วยิงเสร็จแล้วแบบทำเป็นแบบว่าเฮ้ยมันต้องทัน
ผมยังจำได้เลยนะผมจำได้เลยนะ
มันต้องทัน
แล้วพี่จะให้เขาทำไง
มันต้องเสมอ สี่สี่
ยิง
แน่ๆ
ยิงเข้าแล้วให้เดินกลับแบบคอตกเหรอก็ไม่ใช่เผื่อได้มาสี่สองก็ยังดี
ก็คง ครับนี่กลับตัวยิง
ใช่
นะฮะ โดนเข้าไปอีกลูกหนึ่ง
แต่ก็ โดนอีกเม็ดนะฮะขี้แตกแล้วลูกนี้ฮะห้าหนึ่ง
ธนาสิทธิ์สิริภาครับผม
ธนาสิทธิ์ศิริพลา
บลา
เออ
บลาบลาบลาไอ้ที่โปรยๆขึ้นมาเนี่ยที่เราเห็นในกองเชียร์เนี่ยเป็นข้าวโพดคั่วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นทิชชู่เช็ดตูดนะฮะแล้วเขาไป
อ๋อครับผม
เอ่อตัดตัดกันมานะครับเป็นกระดาษ
มันทำให้เกิดภาพที่สวยงามมาก
เป็นกระดาษ reuse เป็นกระดาษ reuse
ซึ่งผมชอบจริงๆนะครับผม
คือพอโปรยเสร็จแล้วเนี่ยคนเก็บ stadium ก็จะอวยพรให้นะฮะ
ว่า
โอ้โห เอส แซด นะฮะ
ครับผม
ให้พิมพ์ เอส เอ็ม เอส ส่งมาเป็น เอส แซด นะฮะ
ใช่หรือบางทีก็พูดเป็นแบบว่าออกมาเป็นแบบภาษา
นะฮะก็จะส่งมา ใช่ฮะ
แบบสั่งขนมเป็นแบบเฟสเฟ่
เออคือผมนี่ผมไม่ได้พูดหยาบคายนะมันมีอยู่รายการหนึ่งนะฮะบอกว่าคุณพิมพ์
ฮะไอเฟ่เฟส ฮะ ครับผม
เอส เอ็ม เอส ส่งมาได้ที่เบอร์
ตึ๊ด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 อ่า
สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดอะไรอย่างงี้ปุ๊บ แล้วพิมพ์คำว่า เอส แซด
เออ
ผมก็ตกใจส่งไปแล้ว เอส แซด ตามด้วยเบอร์ แปดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปด เอ
โอ้โห
อนี่ไงผมงงมากเลยนะฮะ
คุณไปแปลกันเอาเองนะครับผมผมแค่
โอ้
ผมบอกตรงว่า
ครับ
เอ็ดแอะแค่นี้เองฮะตุ๊กแกมาร้องกันอย่างเงี้ยฮะตุ๊กแก
ผมงงมากเลยผมเป็นห่วงมากเลยฮะ
ครับ ร้องแบบตุ๊กแก
ถ้างั้น เอส เอ็ม เอส ของเราเรามี เอส เอ็ม เอส ไหมรายการเรา
ปีหน้าอาจจะมีแต่มันต้องจัดสดนะแตงโม
พิมพ์ปึ๊บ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 ส่งมาที่รายการบอลไทยใช่เลยพิมพ์ I hate
ตัว I กับตัว H
อ่าแต่แบบบางคนออกเสียงไม่ได้
อืม
I hate
ก็คือ I hate ฉันเกลียดอะไรอย่างนี้
เออ เออ I hate อะไรอย่างเงี้ย
อ้าว แมตช์แห่งความประทับใจผ่านไปแล้วนะครับไปพบกับ
ครับ
Man of the Match เลยครับผม
สวัสดีครับผมเบนซ์พีรพงศ์วิชิตโชติรัตน์นะครับตำแหน่งกองกลางสโมสรบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับ ก็ มาระยะเวลาหลายปีอยู่ก็ประมาณสิบแปดอายุสิบแปดได้ครูที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็บอกว่าลองไปเป็นเด็กฝึกอยู่ที่สโมสรนครปฐม เพราะมันใกล้โรงเรียนตอนนั้นก็เลยไปไปได้เป็นเด็กฝึกหัดอยู่ที่นั่น เคยคิดบ้างครับแต่ไม่รู้ว่านักฟุตบอลอาชีพมันคืออะไรตอนเด็กๆนะฮะก็รู้แค่ว่าอยากเล่นฟุตบอลเหมือนพี่ๆเขาในทีวีอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่คิดว่า มันจะมาเป็นในรูปแบบนี้ ผมว่าเส้นทางของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันฮะแต่ละคนอาจจะมาด้วยด้วยเส้นทางลูกหนังมาอยู่แล้วบางคนก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้มาเส้นทางนี้แล้วก็จุดพลิกผันของชีวิตมันก็ต้องมีกันหมดนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะเล่นฟุตบอลเราก็พยายามขวนขวายให้ให้มาเป็นทุกวันนี้ให้ได้ ให้สังคมของเรา นะครับให้สังคมให้เพื่อนให้ ให้มิตรมิตรภาพให้ ความรู้สึกดีๆให้อะไรทุกอย่างที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับเพราะถ้าถ้า เจาะจงลงไปก็อาจจะเป็นพวก สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้อะไรประมาณนี้ แต่แต่ก่อนแต่ก่อนนักฟุตบอลบ้านเราอาจจะยังไม่ไม่มีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะก็อาจจะแบบว่า กินอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้เล่นตอนไหนนอนยังไงก็ได้แต่ณตอนนี้แล้วเนี่ยทางสโมสรหลายๆสโมสรเขามีมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เม็ดเงินก็ค่อนข้างที่จะสูงมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็จะมีการ วางแผนโภชนาการการพักผ่อนกินวิตามินเสริมตั้งใจฝึกซ้อมอะไรซ้อมหนักมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าณเกมเกมหนึ่งนะเหมือนเหมือนไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นคำพูดหรือเปล่าแต่ผมคิดว่า เกมเกมหนึ่งที่เราลงไปเล่นเนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเราไม่สามารถย้อนกลับมาได้แล้ว ก็ขอให้น้องๆทุกๆคนนะครับตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ทำตามความฝันของเราให้ให้สำเร็จนะครับอดทนแล้วก็ต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างครับสักวันหนึ่งก็จะเป็นของวันของน้องๆเองครับ
รายการบอลไทยใช่เลย รายการที่ใช่สำหรับคอบอลไทยทุกคน
ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของบอลไทยใช่เลยครับ
บอลไทยใช่เลย
โอ้ต้องขอขอบคุณนะฮะเสื้อสวยๆจากสโมสรบางกอกกลาสนะครับผม
นะครับ ใช่ขอบขอบคุณนะฮะคุณสุภศิริยาลิศด้วยนะฮะก็
ครับผม
มีน้ำใจมากเลยนะดูติดตามรายการเราตลอดเลยนะครับใช่ฮะแล้วก็ฝากด่าพี่กับผมมาด้วยนะฮะ
เสื้อสวยจังเลย เหรอ จริงป่ะ โอ้ยอย่าเลยครับรักหลอกจึงหยอกเล่นทุกทีมจริงๆบอกตรงนี้เลย
<laughs> ครับเอาเหรอครับ ใช่ ครับ
รักหลอกจึงหยอกเล่น
ใช่นะครับบางทีแกล้งหนักไปนะฮะเขาก็เลยฝากด่ามาด้วย
นะฮะ ไม่หรอกเราหยอกเล่นเพราะว่าเราสนใจ
<laughs> อ๋อทักทายทักทาย
แล้วก็ไม่อยากให้คนดูเครียดที่สำคัญนะโม
ใช่ ครับ
แฟนรายการบอลไทยใช่เลย
ครับ
รู้ไหมครับว่าแฟนบอลเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสุภาพสตรีทั้งนั้น
เยอะมากจริงๆอันนี้ confirm เลยผมเนี่ยไปตามร้านอาหารต่างๆเวลาเข้ามาทักผมก็แปลกใจเอ๊ะนึกว่าจะเป็นแฟนรายการต่างๆแต่แบบเฮ้ยพอบอกว่าดูบอลไทยใช่เลยผมก็งงเป็นผู้หญิงอ่ะ
เยอะจริงๆ อืม ใช่เขาบอกว่าจริงๆเขาบอกว่าดูฟุตบอลด้วยแล้วก็ดูความสนุกสนานของเราสองคนด้วย
เออ ใช่เขาบอกว่ารายการของเราเนี่ยมันไม่ได้แบบอิงว่าแบบวิเคราะห์หนักเกินไปใช่มันสนุกสนานไง
วิเคราะห์หรืออะไรเครียดจนเกินไป คือพูดง่ายๆเป็นแฟนกันผู้ชายกับผู้หญิงมีทีวีอยู่เครื่องเดียวพอผู้ชายกดผู้หญิงก็ฟังเราแล้วก็ขำหัวเราะไปด้วยครับ
ครับ ดูได้ดูได้ สามารถ เข้าใจได้มันไม่ใช่ว่าหนัก กีฬาเท่านั้นอย่างเดียวเลยนะฮะแต่เราก็เลยวันนี้อยากจะเอาใจแฟนๆเอ่อ
ครับ สุภาพสตรี
ชะนีซะหน่อยนะฮะ
อย่าเรียกชะนีเลยสุภาพสุภาพสตรี
ผมก็เรียก
นะครับพอเรียก
ไม่ได้เหรอ
พอเรียกชะนีเนี่ยที่เราพูดมาทั้งหมดหายวับ
เหรอภาพลักษณ์ไม่ได้
ภาพลักษณ์ไม่ได้
เหรอฮะ
เรียกสุภาพสตรีทั้งหลาย
ทำไมฮะชะนีไม่ได้นะไม่ผ่าน
ชะนีต้องไปอีมดดำมันพูด
อ๋อได้ได้
เราเป็นพระเอกเอารอแล้วไปเรียกอย่างนั้นทำไม
ได้นะครับ
ครับ
อ่ะถ้างั้นเราจะไปถามท่านสุภาพสตรี
สตรี
นะฮะ
ครับ
อ่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟุตบอลบ้านเราเนี่ยมีการขยับขยายไปเยอะ
ครับ
แต่เวลาคุณไปดูกับผู้ชายเนี่ยพี่เคยสังเกตไหมถ้าผู้ชายเขาไม่ดูบอลเนี่ย
เออ
แปลกหรือเปล่า แต่จะให้ผู้ชายตอบด้วยกันเองมันเข้าข้างกันเอง
เออ
ถูกไหม
ต้องให้สุภาพสตรีตอบว่า
ใช่
ถ้าเกิดว่าผู้ชายคุณเห็นผู้ชายไม่สนใจฟุตบอล ไม่ดูฟุตบอล
เออ
คุณว่าแปลกไหม
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าแปลก คุณคิดว่ามันแปลกเพราะว่าเขาไปดูอะไร
นั่นสิ
เออ
อยากจะรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยเขาคิดยังไงฮะ
ครับ
ก็สำหรับพี่เราก็คงไม่แปลกค่ะ
ไม่แปลก
เพราะว่าผู้ชายก็ส่วนใหญ่เขาก็ชอบหลายๆหลาย ๆ แนวอะ
ชอบหลายๆหลายๆแนวอะ
สมัยนี้ไม่จำเป็นต้องชอบฟุตบอลเสมอไปอะค่ะเขาอาจจะชอบกีฬาอย่างอื่นก็ได้
ถ้าผู้ชายไม่ดูฟุตบอลเหรอคะ แปลกค่ะ
แปลกค่ะ
ขนาดผู้หญิงทั่วไปยังดูเลยค่ะ
ขนาดผู้หญิงทั่วไปยังดูเลยค่ะ
มันดูเป็นเกย์อะค่ะ
มันดูเป็นเกย์อะค่ะ
ไม่เมน
แปลกค่ะ
แปลกค่ะ
ก็เป็นเกย์มั้งคะ
เป็นเกย์มั้งคะ
เป็นเกย์มั้งคะ
แปลกเพราะว่าผู้ชายขนาดเป็นผู้หญิงยังดูบอลเลยค่ะ
เป็นผู้หญิงยังดูบอลเลยค่ะ
ผู้ชายทุกคนไม่ดูบอลก็ต้องออกกำลังกายอะค่ะ
ไม่ดูบอลก็ต้องออกกำลังกาย
เตะบอลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แปลกค่ะแปลกถ้าถ้าไม่ดูฟุตบอลนี่คิดว่าเป็นเกย์เลย
คิดว่าเป็นเกย์เลย
คิดว่าเป็นเกย์เลย
โอเคค่ะ
แปลกค่ะ
แปลกค่ะ
ผู้ชายส่วนมากก็ดูบอล
ผู้ชายส่วนมากก็ดูบอล
ใครไม่ดูอาจจะเป็นเกย์หรือเปล่า
ใครไม่ดูอาจจะเป็นเกย์หรือเปล่า
สำหรับหนูก็มองว่าไม่แปลกนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ไม่แปลกค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ผู้ชายเขาอาจจะไม่ได้ชื่นชอบในส่วนของตรงนี้ค่ะ
ส่วนของตรงนี้ค่ะ
แต่สำหรับหนูก็แอบคิดบ้างค่ะว่าเป็นเกย์หรือเปล่าหรือยังไง
เป็นเกย์หรือเปล่าหรือยังไง
อุ้ย
โอ้โห นี่ก็เป็นสิ่งที่สาวๆคิดกัน
ความจริงมันไม่จริงครับ
ครับ
มันไม่จริง
บางทีเราไม่ดูบอลเราก็ไม่จำเป็นต้องดู
คือบางที
คลิปเคิร์ฟอะไรอย่างงี้นะ
เฟซบุ๊กหรือว่าอะไรที่เข้าไปดูแบบว่า
เออ
ชมรมนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าไม่มีนะ
มี
มีเหรอ
มี
ใครอะ
ตากล้องเราไง
เนี่ยนะตากล้องเราเหรอ
บ้ากามหื่นนะหมกมุ่น
ตาย
เออ
จริงเหรอโม
เมียที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็เลิกหมดแล้วนะฮะมัวแต่ดูคลิปเคิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ตากล้องเราเป็นเขาเขาพี่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนที่แบบไฮเทคไฮเทค
เออ อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่ค่อยไฮเทคไงส่วนมากไปซื้อแถวสำเพ็ง
วันนั้น วันนั้นกดโหลดโหลดโหลดอะไรขึ้นมาชมรมนางฟ้าต่ำกว่า สิบแปด
โอ้โห
พอเปิดมาปั๊บให้พี่ดู
ฝักใฝ่เนาะ
พี่ก็เลยถามบอกจะเปลี่ยนรูปทำยังไงจะเปลี่ยนไปหน้าอื่น
เออ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็สไลด์ไปอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โห
ดูหน้าเก่าก็เหมือนเดิมนะ
ชั่วโมงครึ่งปวดตาเลย
โอ้โห
นะฮะครับผม
อ่ะนั่นก็หลายๆอย่างแล้วกันนะที่คุณคิดแต่ว่าถ้าเขาไม่ดูกีฬาเขาอาจจะไม่ได้เป็นเกย์ก็ได้
อ้าว ครับ ใช่ครับ
ต้องบอกเอาไว้นะครับอาจจะเป็น
วันนี้เวลาหมดแล้วด้วยครับผมต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าพิธีกรชายสวยๆนะครับของลาคอสครับผม
อย่างอื่นครับผม ครับและหน้าผมจะเกศสยามครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารรายการบอลไทยใช่เลยนะฮะรวมทั้งอินสตาแกรมของเราสองคนด้านล่างนี้นะครับ
เปลี่ยนแล้วนะฮะอินสตาแกรมเปลี่ยนแล้วแตงโม underscore พงษ์พิสุทธิ์นะฮะ
ครับผม
ต้องย้ำหน่อยฮะ
ครับผมแล้ววันนี้นะฮะผมกับน้องแตงโมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ